เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
มองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย เทศบาลตำบลหลักเมือง ขอเชิญร่วมงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณวัดสิริเจริญเนินหม้อ หรือวัดโคกหม้อ ตำบลโคกหม้อ อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี โดยเปิดให้น้องๆหนูๆลงทะเบียนร่วมกิจกรรมตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปและพิธีเปิดจะเริ่มในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ภายในงานพบกับกิจกรรมและการแสดงมากมาย อาทิซุ้มของขวัญของรางวัล การมอบทุนการศึกษา การแสดงความสามารถของเด็กๆ กิจกรรมระบายสีปูนปั้น กิจกรรมว่าวไทย และการแสดงว่าวการ์ตูนแฟนซี กิจกรรมขับขี่ปลอดภัย สวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สร้างวินัยจราจร สนุกกับเครื่องเล่นบ้านลม ซุ้มเกมและกิจกรรมต่างๆอีกมากมาย มีอาหารและเครื่องดื่มบริการฟรีตลอดงาน
มดแดงเกาะแข้งเกาะขาเกาะเสื้อเกาะผ้าตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางแฟนเพจเทศบาลตำบลหลักเมืองจังหวัดราชบุรี หรือติดต่อกองการศึกษาโทร ศูนย์ สาม สอง สาม สาม สี่ หก แปด สอง ถึง สี่ ต่อ หนึ่ง สอง สี่ ในวันและเวลาราชการ แล้วพบกันวันเด็กแห่งชาติ สิบสาม มกราคมนี้ ณ วัดสิริเจริญเนินหม้อหรือวัดโคกหม้อ
เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ